อุปกรณ์ที่ใช้มันต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะ เพราะว่าถ้าใครที่มีอาการปวดไหล่ แต่ว่าเป็นกล้ามเนื้อไหล่อักเสบเราจะออกกำลังกายโดยการเพิ่มแรงต้านเข้าไปที่บริเวณกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาทำงานมากขึ้น ให้เราเอายางนะ มาวางไว้ในลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็เหยียบไปที่ที่ยางนะครับ อาจจะเหยียบสองขาอย่างนี้เลยก็ได้นะ แล้วใช้มือนะครับ กำมือเนาะ หมุนมืออย่างนี้นะครับ แล้วยกแล้ว วางมือไว้แบบนี้ ยกแขนขึ้นตรงๆแบบนี้ อ่าแล้วค่อยๆปล่อยลงช้าๆทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตอ่าสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ เราทำประมาณสัก สองสาม เซตก็พอนะ อย่าไปทำหักโหมในช่วงแรกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้การอักเสบของไหล่มันเป็นเยอะขึ้นก็ได้ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเนี่ยจะไม่อยากทำเลยนะ เพราะมันเป็นเยอะ อ่ะ ต่อไปทางด้านข้าง ขึ้นไปประมาณนี้เก้าสิบองศาแล้วผ่อน นี่ดูด้านข้างเนาะ พอได้ไหม ขึ้นปุ๊บ ผ่อนลงมา สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สักเซตสองเซตก่อนเนาะ วันหนึ่งทำอยู่รอบเดียวพอ ไม่ต้องเช้าเที่ยงเย็นนะ แต่ให้บริหารทุกวันก็พอ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ยางมาทางด้านหลังบ้าง แบบนี้นะครับ ได้ไหม มองเห็นนะ อยู่ตัวตรงแล้วคว่ำมือลงแบบนี้นะครับ จับยางแล้วดึงไปทางด้านหลังแบบนี้ อ่า มันจะตึงที่ไหล่มาก เกร็งไหล่นะครับ เกร็งไหล่ไว้ เกร็งไหล่แล้วก็ ไปข้างหลังแบบนี้ ฟืบ กลับมาผ่อน ตั้งใจนะครับ แล้วค่อยๆ ช้าๆ อย่าทำแบบ อย่างนี้นะ ไม่เอาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือจะฉีกมากกว่าเดิม อีกสองอันนะ แบบนี้นะ จับพอประมาณ อันนี้มันชิด ถ้ายิ่งจับน้อยเนี่ย ยืดน้อย มันจะยาก นะปล่อยห่างๆ มันจะง่าย โอเคเนาะ เราจะเน้นข้างที่ปวดนะครับ คือข้างขวานะครับ ผมก็จะจับแบบนี้ แล้วก็ แล้วผ่อนกลับมา โอเคไหมครับ ผ่อนกลับช้าๆ ตัวตรงนะครับ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สามถึงห้าเซตเนาะ โอเค สุดท้าย อย่างนี้ครับ เอาไว้ข้างหลังแบบนี้ พันไว้อย่างนี้นะครับ แล้วดูนะ ดันไปข้างหน้า แบบนี้ เหมือนชกไปข้างหน้า นะครับ เราชกสองมือเลยก็ได้ หรือชกมือเดียวก็ได้ แบบนี้ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สองถึงสามเซตก็พอนะครับ อย่าเกินสามเลยช่วงแรก เพราะว่าเราทำหลายท่า ถ้าใครที่ทำแค่ท่าเดียวอาจจะห้าก็ได้ แต่ว่าถ้าใครทำหลายท่านะ เอาประมาณสักสามเซตนะครับ